สวัสดีครับ ผมนายปยาวิทย์พันธุสารพนักงานช่างระดับ 5 ประจำสถานีไฟฟ้าทุ่งแกมาช่วยงานสถานีลำลูกกา 3 มาขอแนะนำการ operate อุปกรณ์ตู้ RCC 1 ครับ
จะมาแนะนำ วิธีการใช้ ตู้ control RCC TP1 สถานีไฟฟ้าลำลูกกา ผลิตภัณฑ์ InGteam ของ TP1 นะครับ ประกอบไปด้วย หน้าจอแสดงสถานะแท็บ แล้วก็อุณหภูมิแต่ละเฟสนะครับ F1 แสดงฐานะ ควบคุมโดย SCPS นะครับ F2 Emergency นะครับ F3 เป็น OLTC นะครับ ที่มีด้วนกับพาราด้วนนะครับ F4 OLTC ครับ ควบคุมโดย Auto กับ Manual F5 เป็น OLTC นะครับ On Off ครับ F6 การปรับแท็บนะครับ ขึ้นลงนะครับ F7 Reset นะครับ LED F8 ครับ เป็นพัดลมนะครับ Auto Manual ครับ F9 พัดลมกรุ๊ป1ครับ F10 พัดลมกรุ๊ป2ครับ ขั้นตอนในการปฏิบัติงาน เลือกฐานะ จาก SCPS เป็น RCC นะครับ กดที่ F1 ค้างไว้ จนไฟกระพริบนะครับ แล้วมาเลือก ปุ่มสีเขียว1ครั้ง ฐานะจะเปลี่ยนเป็น SCC ครับ อันนี้เรา การปรับแท็บนะครับ เราก็เลือก F4 จาก auto เป็น manual นะครับ กดค้างไว้1ที ไฟจะกระพริบ แล้วก็เลือกสถานะ0นะครับ จะเปลี่ยนเป็นจาก auto เป็น manual นะครับ อันนี้เรา จะปรับแท็บ ตอนนี้อยู่แท็บอยู่สถานะ 8 นะครับ เราจะปรับขึ้น ก็ กด F6 ค้างไว้1ทีครับ แล้วก็กด สถานะ แท็บ จะเปลี่ยน ขึ้น เป็นแท็บ 9 นะครับ อันนี้ เราจะ ปรับแท็บลงก็กด F6 ค้างไว้หนึ่งครั้ง เลือกฐานะ สีแดง ครับแท็บจะเปลี่ยนเป็น แท็บ จะเปลี่ยนเป็นแท็บ8นะครับ โอ้ครับเปลี่ยนฐานะ นี้เราจะปรับตั้งค่าเป็นสภาเดิมนะครับOLTC จาก manual เป็น auto นะครับกดค้างไว้ หนึ่งที ไฟกระพริบแล้วก็เลือก ก็เป็น auto นะครับ แล้วก็การควบคุมจาก RCC ให้เป็น SCPS นะครับกดค้างไว้หนึ่งที แล้วก็เลือกลูกศร แดง กลับไปควบคุมโดย RCS ครับ ครับหมดขั้นตอนครับ
ยังไม่เห็นครับ